โอ้ยทุกคน
มองค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ โอ้ น่ารัก โอ้
จับมือจับมือ
ให้พี่โบถ่ายเลย พี่โบถ่ายสวยๆหน่อยนะคะ
โห เอลิซ่า 2,500 ดวง พ่อได้ของใคร พ่อยังไม่ได้จับค่ะ ตอนนี้พ่อยังไม่ได้จับ Thank you Elisa.
เอาไปเล่น ได้ดอก
คุณอารยาขอบคุณนะคะ 1,200 ดวง สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน โชคดี ขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมากเลย
แล้วเหลือใครเหลือพวกโบ๊ทอยู่เหรอ ใครป้านุช เหลือโบ๊ท ใส่น้ำไปแล้ว ให้แม่จับให้นะ อ่ะพี่นุ้ย นุ้ยนุ้ยนุ้ยมา
พี่ทีได้จับหรือยังโอ้พี่ทีไปไหนอะ
ไปเล่นกับอาตั้มแล้ว
พี่ทีอยู่กับอาตั้มอะ
พี่ทีกับน้องพี่ไปอยู่กับอาตั้มแล้ว
พี่บีมยังไม่ได้จับค่ะทุกคน
เอาไปหนูไป
พี่ทีอยู่กับอาตั้มทุกคน นี่พี่หนุ้ยพี่หนุ้ย
ไปยืนข้างพี่ออยสิลูก ไม่ใช่ลูก
โอ้ย
ได้กันเองวะอันนี้
กิจกรรมครัวเรือนสุด
ของใหญ่มันหมดไปแล้วอ่ะ หนูพี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ยจับ พี่นุ้ยแม่งของหนูเหรอ
แทนแทน
สรุปพี่นุชได้ของพี่นุ้ย
แทนแทน
อ้าว
ครบ อะไรอ่ะ ไปเล่นที่บ้านเลย
เอาเหรอเหลือสอง
อ่ะแล้วพี่บีมอ่ะ พี่บีมไปอ่ะ มีพี่บีมด้วย
ยังแต่เหลือของนุ้ย
มี หรือเขียนไปแล้วนะ พี่บีมพี่ออยอ่ะ มอนชี้ชี้
เอาเขียนมา เหลือใครบ้างอ่ะ
อุ่นน้อยออกแล้วกัน
เอาไหนออกอีกแล้ว
อุ่นน้อยออกไปเลย
ปล่อยยิงฉุบดิปล่อยยิงฉุบ
ไปยิงชม
ไปยิงฉุบ
ให้นุ้ยเลือกว่านุ้ยอยากได้ของใคร
เออ เพราะว่าพี่ออยเอาของตัวเองไม่ได้อยู่แล้วเออก็ต้องเป็นอย่างนั้นพี่ออยเอาของพี่นุ้ยแล้วก็
พี่ทีอยู่กับ
ตกลงว่ายังไงอ่ะแลกก็แลกเลยทั้งนั้นก็ไม่ต้องจับ
พี่นุ้ยมาลูกเรื่องที่บ้าน
อธิบายสถานการณ์เลย
ฮะมันเหลืออยู่3
อธิบาย
คนไง3 คนแล้วก็ ชื่อเราไม่ได้อยู่ในที่จับด้วยใช่ป่ะ
จริงเหรอ
ใส่ลุงเป็นคนเขียน
ใส่ลุงไม่คนเขียนใส่ลุงเอาชื่อออกแล้วนะ
ป้าโป๊กับพี่นุ้ย
มีคนบ่อนทำลาย
ใช่
หยิบกระดาษไอ้หยิบ
ใส่ลุง
มีคนวางแผน
ใส่หยิบกระดาษสมุดโน้ตมานั้นสมุดถือนึง
มันต้องเป็นแผนของใครสักคนหนึ่งแน่
ใครคะ
คนที่วางแผนตัวร้าย
เป็นคนนี้
อยากจะลดจำนวนคนลงใช่ไหม
ใช่ พี่นุ้ยไป
สลับกันเองเลยใช่ไหม
พี่นุ้ยได้ของป้าปุ๊กนะ
ของพี่นุ้ย พี่นุ้ยได้แล้ว
อ้าว นี่ของนุ้ย
พี่นุ้ยได้แล้ว
ไม่ใช่พี่บีม อ้าว โบอ๋อโบไง
นุ้ยได้แล้วพี่นุ้ยได้แล้ว
โบไงยังไม่ได้
พี่โบ
โบยังไม่ได้ไง
พี่โบมี
มีจริง ไลฟ์งงมาก
เอาตีกันตีกันเร็ว คนไทยด้วยกัน เนาะอย่ายอมกันเลย คุณอะไรอยากคุณแก้วบอกว่าสวัสดีปีใหม่ส่งดาวมาให้ 1,200 ดวงขอบคุณนะครับ ว่าไงคะ คนสวย พี่กับพี่อยู่ไหนเหรอเดี๋ยวตามไปดูพี่กับพี่ พี่กับพี่อยู่ไหนนะ
โอ้อันนี้จะเล่นตอนนี้ด้วยเหรอพี่ตั้ม
เออ เอาอะไรคะทำอะไรคะหนูทำอะไรคะ
เอาน้ำให้หน่อย
อ่ะอุ้ยโทษครับ เราสรุปได้ยังเนี่ย สรุปยังไง นิ่งไว้
อะไร
โอเค
หนังสือเหรอ
น้องบัวอยากได้ใช่ไหมน้องบัวมาน้องบัวอยากได้
เอาไปวางโชว์มีตู้ไง
ในนี้มีที่คั่นหนังสือสองอันหาไม่เจอ
ขยับ
ดูวันดูวัน เป็นวันนี้วันที่12
เดือนหนึ่ง
อีกอันหนึ่งต้องถ่ายว่าเป็นวัน
25
2 กับ 18ก่อน
ว้าว รอดนะคะ
ใช่
เธอจำได้
อะไร
แกะเลยดูซิเขาซื้ออะไรมา เราได้อะไร
นุ้ยจ่ายตังค์ด้วยนะ
ของพี่นุ้ย
ใช่
เอ้ยเลยเอ้ย
ตอนหายใจแรงมากหอม
เรื่องเค้กเขาหมดแล้วเรื่องของเรื่องฉันก็ซื้อมาแล้วด้วย
ก็คือชอบอ๋อ โอ้ย
ใช่ราคาเกินโบไม่ต้องซื้อ
เฮ้ย
รู้เหรอ
ฉันใส่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้กันไหมอ่ะ เกิน500
550
เดี๋ยวจะไปชอเราที่นี่อีกปีละ
อ่ะแม่มีอะไรอีก
ประยุทธ์ตาย
วันนี้ว่าอยู่ว่ารับ พี่จอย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 ไปถ่ายรูป
เนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจของเรามันต้องไปส่ง
เฮ้ยนี่มัน all time high อยู่ใช่ป่ะตอนนี้ เดี๋ยวลุงรับให้
สวัสดี
โอ้โหรีบคว้าก่อนเลย
มาเก็บไว้มาเก็บไว้
เขาบอกให้
อ๋อ
ทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันอยู่
มาเก็บไว้มาพี่ชายเดี๋ยวดูแลให้
แต่แม่เขาบอกปีนี้เขาให้หลานเป็นปีสุดท้ายแล้ว
เว้ย
อันนี้ต้องเป็นของวายุตะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยระวังลูกมันล้ม โอเค ไปแล้วเดี๋ยวไปถอยรถ
อ้าวเหรอจะกลับแล้วเหรอ
ก็เลยว่าเดี๋ยวกลับเลย
นาวี bye bye
หายไวๆพี่บี
เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่ก่อนถ่ายรูปหมู่ก่อนพี่เบียร์อ๋อ ถ่ายรูปหมู่ก่อนเร็ว อ่ะใครฝากถือไลฟ์หน่อยซิจะถ่ายรูปหมู่
พี่ฟ้าดวงดีสุดๆใช่แล้วค่ะ <laughs> พี่ฟ้าได้ทุกรอบ อัญญา
อัญญามันนี่มาลูก
นี่นะคะก็คือบรรยากาศ
โอ้โหได้เป็นแสนๆเลยเนี่ย คนเนี้ยได้เป็นแสนๆเลย
ประจำที่ค่ะ
มีน้อง
นี่พ่ออยู่นี่ พี่ทีน้องพีไปนั่งข้างหน้า
พี่ไปนั่งข้างหน้าลูกเดี๋ยวตรงนี้มองไม่เห็น
มาเร็วมา มาน้องพี่มา
โอ้
มา
เดี๋ยวนี้
โอ้โอ้ครอบครัวใหญ่มาก อัญญาอัญญา
ไม่เอาไปพี่โบ๊ทมาข้างนี้
รู้ ใช่ค่ะทุกคน อุ้ยห้องนี้สวยห้องนี้สวยมาก
ทุกคนพร้อมนะคะ ผู้ใหญ่พร้อมนะคะ
โอ้โห โอ้โห สลายตัวอย่างเร็วมาก โอ้โห ตายละ ไปกันหมดแล้วค่ะ
สลายตัวเร็วจัง
สวย
อันนี้ทองใครได้เนี่ย
ทำไมสลายตัวเร็วจังเลยอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้วิ่งแบบ
ของเรายังอีกยาวไกล
เร็วมาก
ต้องอ่านน้ำลูกสี่
โอเคไปแล้วครับ คน เราจะหยุดไลฟ์กันแค่นี้ ให้ไอวาเป็นคนลาแล้วกันไอวาลาหน่อย ไอวา bye bye หน่อย
ปีนี้ฟ้าเป็นวันของฟ้า
เออ
ฟ้าเกิดปีอะไร
เพราะว่าคิดไว้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวฟ้าต้องได้ของแม่แน่นอนคิดมา นี่เป็นหมื่นแล้วเรา
ใช่นะพยักหน้า
<laughs>
แหม ทำเป็นหนิมหนิม
โอเค อ่ะ bye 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 ทุกคน อัญญา bye bye หน่อย bye bye ค่ะ มันคืออะไรอ่ะลูก
Maybe you put two of them in there. Okay, then I put another one in here. Okay, you put it there. No, there's only two. That's it. We don't have any more.
โอเคทุกคน ไปแล้ว bye bye โดนยึดลูก มันคืออะไรอ่ะ volcano เหรอ
เป็น volcano
มันจะขึ้นมายังอ่ะ
เขาแค่ทำให้ดูเฉยเวลาที่มันเหมือนระเบิดขึ้นมามันเป็นยังไงเลย
โอ้ถ้าเผื่ออยากเล่นอันเนี้ยนะ ก็ไปซื้อพวกโค้กแล้วก็มาใส่อันนี้ก็ได้ อะไรนะ โค้กใส่กับอะไรนะตามเมนทอสมันก็ได้แล้ว
เมนทอส
volcano โอเค ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย